วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9:30 น. เทศบาลเมืองมหาสารคาม ลงพื้นที่ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ กำจัดวัชพืช และขยะบริเวณหนองกระทุ่ม ชุมชนโพธิ์ศรี 1 ในการนี้
นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายสงวน ป้อมมะรัง รองนายกเทศมนตรี จ่าเอกวันชัย ชัยจริยวัฒน์ รองปลัดเทศบาล นำเจ้าหน้าที่เทศบาล พนักงานลูกจ้าง คณะกรรมการชุมชน ประชาชนในพื้นที่ และจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจดำเนินกิจกรรม กำจัดวัชพืช ผักตบชวา และขยะในบริเวณหนองกระทุ่ม เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาด สวยงาม เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในชุมชน และส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
หนองกระทุ่มก็จะต่อไปก็จะพัฒนาให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาวเทศบาลเมืองมหาสารคามให้สวยงามต่อไปนะครับ ใกล้เคียงก็คือไม่ให้ทิ้งขยะลงในบริเวณหนองกระทุ่มนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่นำทั้งเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมือง
ค้างไว้ครับ
ค้างมือไว้ ค้างมือไว้ อย่าเอามือลง